เฮ้ย เด็กใหม่วะ
มีตังค่าขนมป่าวะอ่าเฮ้ย
เฮ้ย มึงใครวะ
ผมชื่อตั้งครับ
ตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมปสี่ทับสอง
ตั้งไหนวะ เออ
แล้วมึง
สวัสดีครับ
ตั้งอะไรวะ มึงอะไรตั้งวะ ตั้งไหนวะ
อะไรก็ ตั้งแต่วันวาดอยู่โรงเรียนยุพราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนอาละวาดโดนให้โอวาทย้ายโรงเรียนไปสองทีเพราะไม่มีมารยาทชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแล้วก็ต่อยองคชาตมันเด็หยิกหมา
ทำมาแล้ว
ตัดหน้า
ทำมาแล้ว
เด็ดหญ้า
ทำมาแล้ว
เดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงครู
ทำมาแล้ว
จับงู
ทำมาแล้ว
กังฟู
เรียนมาแล้ว
เดินไปผลักมาสคอตหมีโพโกนี่โคตรจะเก่ากูท่องกอไก่ขอไข่ในแบบของกูพวกขอคนขอควายแม่งต้องฉิบหายถ้าคิดจะบวกกับกูตะปะตักปักตีนมึงโดพอสำเภาล่องมึงลงโคขอระฆังฟาดมึงเต็มโหทอทหารจะมึงปรับทัศนคติถ้าไม่เชื่อมึงก็ลองดู
เชี่ยมึงกล้าบอกว่าวะไม่รู้
แต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนกู
เออ
จุดไฟราดน้ำมันแบบสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปล้ำแล้วขุดไปกูตะโกนด่าสุดไม่ปากของมึงอ่ะอุดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีเพราะว่ากูน่ะอันตรายพกสีขาวไปทุกที่วาดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอันตรายพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมจุดจุดจุดอ่ะพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอ่ะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดอ่ะเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะจุดสีแดงซะด้วยหน้าผากมึงมีแต่จุดจุดจุด
สุดยอดที่มึงพูดมานี่จริงปะเนี่ย
ไม่ไม่จริงอ่ะอ้าว